หวานยำฉ่ำมัมจุกจุกกันเลยทีเดียวครับ โอ้โหเรียกว่าหวานจริงๆครับเมื่อวานนี้ ก็กล่าวทักทายสวัสดี FC ที่ติดตามและที่ยังไม่ได้ติดตามด้วยละกันครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องคนกาบอลครับ เรียกได้ว่าหน้าช่องวานนี้นี่5ออเดอร์เมื่อวานนี้หวานๆเนี่ยเข้ามาเต็มๆเนี่ยถึง4ออเดอร์กันเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นแดนเหนือครับของทางเปแอสเชกับทางของแอตมาดริดและลองไปฝั่งของลิเวอร์พูลกับทางของไทยเนี่ยได้หวานฉ่ำๆหม่ำจุกๆเนี่ยกันอยู่ไม่มากกันน้อยอย่างแน่นอนครับ และหน้าช่องมาขนาดนี้ในอาณาจักรในครอบครัวเนี่ยจัดสุดขนาดไหน เรียกได้ว่าชัดเจนจริงใจครับ ได้บอกได้โดนบอกโดน และเมื่อวานนี้เรียกได้ว่าหวานฉ่ำๆหม่ำจุกๆเหมือนกันครับสำหรับในอาณาจักรในครอบครัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัว VP หรือตัวเทนตัดที่ผมวางไว้ให้ และยังมีชุดคอลเลกชันที่วางไว้ให้อีก เรียกได้ว่าหวานฉ่ำๆหม่ำจุกๆเนี่ยกันเกือบยันเช้าเลยทีเดียวครับ เอาละครับวันนี้เนี่ยผมมี 4 ออเดอร์หวานๆเนี่ยมาฝากพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมกับ 1 ออเดอร์พิเศษใส่ใจจะไปในทิศทางไหน ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกัน แล้วเข้ามาฟังในคลิปนี้ได้เลยครับออเดอร์ที่ 1 ครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับ ผมแนะนำให้มองไปที่แดนเหนือได้เลยครับสำหรับคู่นี้ โดยคู่นี้ครับจะเป็นการพบกันระหว่างทางของมาคาบี้ครับเนทันยาเปิดบ้านพบกับทางของฮาโปเอลครับเยรูซาเล็มคู่นี้เนี่ยถ้าดูจากผลงาน head to head ที่เจอกันช่วงหลังๆครับเรียกได้ว่าทั้ง2ทีมเนี่ยครับผลิตสกอร์รวมกันเนี่ยไปถึงแดนเหนือเนี่ยกันทุกนัดกันเลยทีเดียวครับและดูจากผลงานของทั้ง2ทีมครับในช่วงเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเจ้าบ้านเองครับที่เรียกได้ว่าแพ้มา2นัดติดแล้ว และผลงานการเล่นในบ้านเนี่ยก็ไม่ได้ดูดีเลย ส่วนทีมผู้เยือนครับไม่ได้แตกต่างจากฝั่งเจ้าบ้านเลยครับเก็บชนะเนี่ยมาได้2จาก5นัด และผลงานการออกมาเล่นนอกบ้านเนี่ยก็ไม่ค่อยดีครับเอาละครับคู่นี้ถ้าดูจากผลงานเนี่ยจะเห็นว่าทั้ง2ทีมเนี่ยครับไม่ว่าจะเล่นในบ้านหรือนอกบ้านเนี่ยเสียประตูกันค่อนข้างง่ายครับเพราะนั้นคู่นี้โอกาสที่จะผลิตสกอร์รวมกันเนี่ยไปถึงแดนเหนือเนี่ยไม่ยากเย็นอย่างแน่นอนครับ มองไปที่แดนเหนือครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับออเดอร์ที่2ครับนี่ครับคืนนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับ ผมแนะนำให้มองไปที่แดนเหนือ ได้เลยครับสำหรับคู่นี้โดยคู่นี้ครับจะเป็นการพบกันระหว่างพอร์ตเวลครับจะเปิดบ้านพบกับทางของฟลีตวูดครับคู่นี้ถ้าดูจากผลงานเนี่ย head to head ที่เจอกันในบ้านของพอร์ตเวลเนี่ยเรียกได้ว่าออกแดนเหนือเนี่ยกันแทบทุกนัดกันเลยทีเดียวครับและถ้าดูจากผลงานโดยรวมครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งเจ้าบ้านหรือฝั่งที่ผู้เยือนเองเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับในช่วงวันนี้โดยฝั่งเจ้าบ้านครับเพิ่งหาชนะได้หลังจากที่ไม่มีชนะเนี่ยครับมาถึง4นัดติดกันเลยทีเดียวส่วนผลงานการเล่นในบ้านครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดี ส่วนที่ผู้เยือนครับเรียกได้ว่าผลงานในช่วงวันนี้ครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่เรียกได้ว่าหาชนะเนี่ยไม่ได้ถึง3นัดติดแล้วหลุดแพ้ไป2หลุดเสมอไป1ครับผลงานการออกไปเล่นนอกบ้านครับก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเก็บชนะเนี่ยไม่ได้เพียงแค่2เท่านั้นเอาละครับคู่นี้ถ้าดูจากผลงานเนี่ยโอกาสที่ทั้ง2ทีมเนี่ยน่าจะผลิตสกอร์ลงกันเนี่ยไปถึงแดนเหนือเนี่ยค่อนข้างเยอะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้แนะนำเลยครับให้มองไปที่แดนเหนือเนี่ยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับออเดอร์ที่3ครับในค่ำคืนนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับผมแนะนำให้มองไปที่แดนเหนือ ได้เลยครับสำหรับคู่นี้ โดยคู่นี้ครับจะเป็นการพบกันระหว่าง ไอแทรค แฟรงก์เฟิร์ตครับเปิดบ้านพบกับทางของบูรุสเซียดอร์ทมุนด์คู่นี้ครับ head to head ช่วงหลังเนี่ยอาจจะไม่ค่อยทำประตูกันสักเท่าไหร่ครับแต่ถ้าดูจากผลงานในช่วงเวลานี้ครับเรียกได้ว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยก็เรียกได้ว่าผลงานเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงเวลานี้ ส่วนในผู้มาเยือนครับอย่างทางของบูรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างจะย่ำแย่เลยทีเดียว เวลาออกไปเล่นนอกบ้านครับเรียกได้ว่าเสียประตูเนี่ยแทบทุกนัดกันเลยทีเดียว เสียประตูครับไปถึง 5 จาก 6 นัดล่าสุดกันเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้โอกาสที่ 2 ทีมเนี่ยจะผลิตสกอร์รวมกันเนี่ยไปถึงแดนเหนือเนี่ยมีค่อนข้างเยอะครับ เพราะฉะนั้นมองไปที่แดนเหนือได้เลยครับ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับออเดิร์ฟที่ 4 ครับในค่ำคืนนี้ไม่ต้องคิดเลยเยอะเลยครับ ผมแนะนำให้ไปที่มองบนแรกครับ โดยคู่นี้ครับจะเป็นการพบกันระหว่างทางของแคเมอรูนครับเปิดบ้านพบกับทางของโมร็อกโก คู่นี้ครับถ้าดูจากผลงานเนี่ยต้องบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ยมีผลงานในการทำประตูในครึ่งแรกครับได้ค่อนข้างเยอะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งเจ้าบ้านครับอย่างแคเมอรูนเนี่ยในการเล่นในบ้านของเขาครับทำประตูครึ่งแรกเนี่ยไปถึง 5 จาก 6 นัดกันเลยทีเดียว และผลงานในช่วงนี้ครับก็เรียกได้ว่าทำประตูเนี่ยมาถึง 3 นัดติดแล้วในครึ่งแรกครับในช่วงเวลานี้ ส่วนที่ผู้เยือนเองครับอย่างโมร็อกโกเนี่ยผลงานในครึ่งเวลาแรกเนี่ยก็ทำได้เนี่ยมาได้ 2 จาก 3 นัดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นครับคู่นี้ถ้าดูจากผลงานและ head to head คู่นี้ครับเจอกันในบ้านแคเมอรูนทีไรเนี่ยครึ่งแรกก็ใส่กันแล้ว เพราะฉะนั้นคู่นี้มองไปที่มองบนแรกไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนออเดิร์ฟที่ 5 ครับพิเศษใส่ใจอยากจะรู้ว่าไปทิศทางไหนเนี่ยเข้ามาติดตามในไลฟ์หรือจะเข้ามาเอาในครอบครัวก็ได้ครับเอาละครับสำหรับวันนี้พี่ๆคนไหนครับที่มองหาแนวทางเพิ่มเติมนะครับที่มากกว่าหน้าช่อง ความชัดเจนจริงใจเนี่ยมีให้อยู่แล้วครับ และยังมีแนวทางครับสำหรับฟุตบอลให้อีก ไม่ว่าจะเป็นชุดตัวเน้นครับชุดเทนัตตักชุด VIP หรือจะเป็นชุดคอลเลกชันเนี่ยก็จัดให้แบบเต็มโบกกันอย่างแน่นอน และยังมีแนวทางตลาดสดครับที่ให้แบบตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว เอาละครับถ้าสนใจนะครับเพียงปัดขวาใต้โปรไฟล์ครับจะมีทางเข้าครอบครัวอยู่ เพิ่มเพื่อนและเข้ามาอยู่ในครอบครัวได้ครับผม ได้เลยครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ถ้าถูกใจจัดขัดใจสวนกันได้เลยสำหรับวันนี้ครับกดตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ